โอ้พ่อใหญ่นิด พอดีเลย ไม่เห็นหนังอยู่วัดพ่อใหญ่นี่
น้ำสมุนไพรสลายแดง อืม จังสี่ก็ได้ขายเนาะก็ดีเนาะ
พ่อใหญ่
อือเฮ้อ
เฮ็ดหยัง
เบิ่งไอ้น้ำสลายแดงนี่นะ
เดี๋ยวก็มีน้ำสไลด์แดง
ไปศูนย์บุญมามาก็เลย เอา ตัวได้หยังมาคือกันน่ะ
กาแฟบีสตรอง
เอาผู้ใดเอามาให้
ขวาน้ำมือบาทมาหันเด้
เอา โอ้อย่ามันทันกันเลยนี่ก็มาจากหันละ
เอาเขามาส่งมาหันบ่
เออ
คอยก็สั่งกับพยาบาลมาส่งมาหันคือกัน
โอ้ยกระเทินให้ว่ามาส่งหมองเดียวเลยเนาะ เฮ้ย
เอาแต่ว่าข่อยโทษแต่หมู่บ้านเจ้าก็โทษว่าคือกันบ่
เออ
ศูนย์แปดห้าหกสี่เจ็ด จำได้ว่าศูนย์สุดท้าย หนึ่งสองสามสี่โอ้ยจื้อว่าเดี๋ยวเจ้า
โอ้ ยว่าชื่อไว้
ใครสั่งให้เจ้า
เท่าแล้วเท่าเลยเนาะ
เจ้าเป็นคนโทษหรือลูกสาวเจ้าโทษ
ลูกสาวโทร
คอยว่าละตัว
เอ้ย
อุ้ยนี่พูดสองซ่องคาโทษ
สำบายขึ้นอย่างเนี้ยว่าจะอยากอย่าง
แมน เก็บไว้ก่อน
เอา ไปใส่มามาอย่างไหนคือยืนจังจะยังสั่นเลยเนี่ย
เอาคนเก่าเนาะ
เฮ้ย
เออคอยถามเลยพ่อใหญ่
ว่า
อันมันมีโรคอันหนึงที่แบบ อ่า เป็นขั้นๆไหม
เอา
ขั้นๆเป็นขั้นๆเป็นน้ำผิวหนังเลยพ่อใหญ่
อื
เจ้าหูจักบ่โรคหยังเหรอ
ม ห่วย ขั้นขั้นล่ามล่าม
ครับ
ไปเรื่อยๆเป็นกาบ
แม่นครับ ครับ
เป็นเจ็ด
ครับ
มันกระพอง
อืม
เปื่อยขันมันส้นกันมาย่ามใดเนี่ย
อืม
กันไปจอดกันปั๊บ
เออ
ตายเนี่ยมันหัดเขาเลยเด้
ตายได้บ่อยู่นี่
เออเขาว่างูสวัสด์
งูสวัสด
เออ
อันงูเป็นหวัดนั่นบ่
บ้าบ่ งูเป็นหวัดเป็นเหวนงูสวัสด์งูสวัสด์
ที่มันขึ้นมาแล้วปึ้งปึ้งสิบ่
โอ้ย ปอบยองมึงเอ้ย มันเป็นไงอาการมันได้ได้ยินมาเนี่ย
อ่ามันเป็นแบบขั้นมันวะ
เออ
มันสิเป็นตุ่มขึ้นมาก่อนเด้แดงๆ
เออ
แล้วเธอเอาซี่มาท่าเนี่ยมันสิ มันสิแหม
โอ้ย
ว่าเหรอคิดน้ำเลยเนาะ
บอกแล้วควรหัวลูก
เจ้าเคยเปลี่ยนบ่
เออ กูจะเอาสู้ฟัง
อ่า
โลกอันนี้นี่ปั๊บนี่
อ่า
ขันไม่ขึ้นบางเนี่ยมันเจียวมานี่ขันมาเจียวมามาเสือนจอดปุ๊บนี่
อืม
ถึงกับตายได้เลยมึง
ตายเลยบ่อยู่นี่
เออโรคอันนี้อีกอย่างหนึ่ง
เออ
ถ้าผู้ใดเป็นเนี่ยขันสัมผัสกันปุ๊บนี่
อืม
ติดต่อกันเร็วเดี๋ยว
โรคผิวหนังนี่บ่
เออโรคอันนี้ล่ะ
ติดต่อกันเลยบ่
แมน
พูดเป็นตาย้านแท้
ห่วย
กูขอพูดอะไรพ่อใหญ่
เออ
เอออันกระสันจักหน่อย ไปตลาดน้ำกันบ่
ไปอย่างล่ะ
ไปคลินิก
โอ้
ก็สิได้แวะศูนย์บุญมาพันดวงพร้อมลืมซื้อสบู่มาอาบน้ำกันจังวะ
เอา ว่าอยู่นี่ผู้ใดเป็นก็เดี๋ยวนี้
อัน ก็ค่อยนี่แหล้ว
ว้าย ทางว่าแท้
บ่สร้างว่าเดี๋ยว แล้วก็ปรึกษานี่แหล้ว
โอ้ย
ถามแหน่
โอ้ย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 เฮ้ย มันบ่แม่แนวมาแตะต้องกัน
เอาบ่ได้ติ
ว่าได้มันโรคติดต่อบักเร็วเด้นี่โอ้ยบักปอบยอมเอ้ยปานนั้นว่ายางโก้ยางเท่เฮ้ยเฮ้ย
เอาปรึกษาแหม
เฮ้ยปรึกษากับปรึกษาไกลๆก็ได้ดอก
จังไดบัดนี้ เอาปรึกษาแหน่
เฮ้ย